โอ้ แรงแท้ สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะครับกับตัวแรง <laughs> 6610 เสี่ยแป๋งนะครับวันนี้เขามาไถพรวนแล้วก็ยกล่องมัน คือแบบ 2 in 1 เลยนะครับ ไถแปรไปด้วยยกล่องไปด้วยนี่ฮะ ผมมาแกก็ยกได้หลายร่องแล้วนี่ ยังแรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะห่างหายจากวงการไปนานแล้วคันนี้ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายรถเสี่ยแป๋งแล้วฮะ เอาเย็บ <laughs> คันนี้เห็นกล้องไม่ได้นะคันนี้เลย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร ไปนะฮะโอ้ได้การอยู่ ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่เนาะ นะฮะตรงอยู่ตรงอยู่ นี่แหละฮะช่วงนี้ก็เป็นฝนแรกของฤดูกาลนะฮะเดือน ต้นเดือนเมษา ก็ฝนลงแล้วก็เริ่มไถ โละตอแล้วก็ปลูกมันเสร็จเอามันออกแล้วก็ ปลูกอ้อยต่ออ่ะ เป็นวัฏจักรของแถวนี้เลยครับ ก็มันปลูกได้แค่สองอย่าง มันกับ อ้อยนะครับแถวนี้ แต่ถ้าเป็นโซนภาคกลางเขาจะปลูกข้าวโพดกันเนาะ มันสำปะหลังก็ไม่เยอะนะแถวภาคกลาง แต่โซนทางผมนี่ มันกับอ้อยครับ โอ้ดินนี่ได้การเลยเนี่ยของเสี่ยแป๋งนี่ปลูกน่าจะเกิดอยู่นะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูแก ตอนไถนะตอนยกไม่เท่าไหร่ตอนไถนี่ดี จี๊ดจ๊าดน่าดูเลย เป็นยังไงของแท้ เก้าเหยียบ <laughs> เอ้ยวิ่งไวมากนะคันนี้ เกียร์สอง โอ้วันนี้มานี่ เจอรถไถหลายคันแล้วฮะ เนี่ยของเสี่ยธวัฒน์ก็อยู่ข้างๆกันเนี่ย นะเสี่ยธวัฒน์ คูโบต้า M8808 นะฮะ อยู่ข้างๆกันเลยกับเสี่ยแป๋ง เสี่ยธวัฒน์ก็อยู่ข้างๆกันเลยครับ เวลาผมกดซูมนี่ เสียงมันจะแตกๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไมค์มันจะซูมไปตามกล้องนะครับ ถ้าซูมระยะไกลมันก็ไม่ได้ยินเสียงผมเลยแหละ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาดู เสี่ยแป๋งยกล่องหน่อยไถแปรไปด้วยยกล่องไปด้วย ตอนยกวิ่งไปไม่ได้ฮะ ตอนยกวิ่งไปไม่ได้เดี๋ยวเป๋ เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับ โอ้เอาเรื่อง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศของการ ยกล่องของเสี่ยแป๋งกันหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม เสียงนี่ เสียงโหดมากฮะคันนี้ ถ้าใส่ท่อเดิมมันนี่โหดกว่านี้อีกนะเสียง คันนี้นะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อยว่า ทั้งไถทั้งยกเนี่ย จะสวยหรือเปล่านะฮะ ก็เพลาเดียวก็ได้ประมาณนี้ก็สุดยอดแล้วผมว่า มีพัดลมด้วยนะ ก็เท่ มีพัดลมไว้ดูดไอร้อนไปใส่ตัวเอง <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ว่ามันจะเย็นนะยิ่งร้อน นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ย ร่องก็ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะรถเพลาเดียว นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับผม พอปลูกมันเสร็จปุ๊บเอามันออกปลูกอ้อยต่อเลยนะ แถวนี้ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ